ครับ
อุ้ย
เรียบร้อยนะครับ
ครับไปแล้ว
เรียบร้อยค่ะ อ่ะไหนแว่นตาหนูอยู่ไหน แว่นตาหนูอยู่ไหนแว่นตาลูกอยู่ไหน
ไม่รู้กับมันเด็
แว่นตาลูกอยู่ไหน
หนูไปไหนเป็นตา
อยู่ในรถ
มันบอก
อยู่ไหนคะพูด
หนูเอาวางไว้ตรงนู้นข้างๆรถ
หมายถึงในรถอยู่เหรอ
ไปแล้ว หันหน้ามาหน่อยดิ เอาแบบ
อย่าชี้
แสดงว่ารถแม่ส้มจอดเนาะ ถ้าเป็นวิลล่านี่เอารถมาจอดตรงข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับจอดที่โรงจอด
ข้างหน้าห้องใครห้องมัน
จะจอดที่โรงจอดรถนะครับ
อ๋อ อ้าว อ๋อถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จอดลงจอดรถฝั่งนู้นใช่ไหมคะอ๋อแสดงว่าแม่ส้มอยู่ฝั่ง
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่าแม่ส้มนะ
ใช่ไหม
นั่น
น่าจะใช่ เออ
ใช่ไหมเออไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
<laughs> เจ้าหน้าที่
พนักงาน
<laughs>
เอาแม่ส้ม
อ๋อสระตรงนี้ก็เล่นได้
ใช่สถานีจะลึก160 เซนครับ
โอเค
มันมีสระสองสระใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียดายตรงกลางเล่นยังไม่ได้
เด็กเล่นยังไม่ได้
ร้านอาหารตรงไหนคะตรงนี้ใช่ไหม
นี่เลย
ปวดปวด
อ๋อร้านอาหารนี่ใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในร่มฝั่งนี้ก็จะเป็นกลางแจ้ง
ในร่ม อ๋อสั่งได้หมด
โอเคมาลูกปะ
โอเค
ขอบคุณที่เขาก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไป
นี่คือหาดบูบูอะไรเนี่ยบู
ถ่ายรูปสวยๆก่อน
สวยมาก
รูปสวย
ต้องตอนเย็นเนาะ
ๆเอาแบบนี้ตรงนั้น เร็ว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 ถ่ายรูป นี่ชิงช้าเลย
ทำไมถอดรองเท้ารีบจังเลย จะพาไปกินข้าวก่อน ทะเล ยังไม่ลงนะลูก คลื่นมันแรงอยู่ อ้าว